กัน
งานมารวมกันนะแล้วก็มีคุณหมอมาอบรมให้หรือว่ามีพี่พยาบาลมาอบรมให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมๆ ๆ บอกให้รู้เรื่องยาว่า ยานี้มันมี expire นะ ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ซื้อมาอย่างหนึ่ง หรือที่ว่าชนิดหนึ่งก็สามารถใช้กินใช้ทาได้ สอง ปี สาม ปี มันมีเวลา
ยาแดงยาแดงใช้ทานะไม่ใช่ใช้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ต้องบอกให้เขารู้ มันก็เป็นเรื่องดีนะ ทำให้เด็กเนี่ยเขาดูแลกันเองได้ เพื่อน ๆ วิ่งไปเล่นฟุตบอลกลางสนาม หรือว่าไปหกล้ม หัวเข่าแตกเลือดออก ก็สามารถที่จะมาปฐมพยาบาล
อืม
โดยเพื่อนช่วยเพื่อน
ใช่ค่ะ
หรือว่าพี่ช่วยน้อง
ใช่ใช่
เป็นโครงการที่ดี แล้วเรื่องของยาเรื่องของเวชภัณฑ์ต่าง ๆ เหล่านี้ ทาง ทางโครงการบุญช่วยหาให้เขาหมดทั้งหมดหรือเปล่า?
ใช่ค่ะเราจะเป็นลักษณะของการขอรับสนับสนุนนะคะเหมือนเดิมแล้วก็หาหน่วยงานอย่างที่บอกตอนนี้ประสานงานอยู่ก็คือหน่วยงานของตชดเพราะเอ๋เชื่อว่า
ครับ อืม อ๋อ อา
เขามีในพื้นที่ทุกพื้นที่มีอยู่แล้วแล้วก็ยาเนี่ยจริงๆเด็กๆไม่ต้องใช้เยอะอยู่แล้วอะค่ะเป็นยาสามัญทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ๆ อืมๆครับ อืม ยาแดง
ใช่
อืม ยาใส่แผลทำนองนี้
ใช่แล้วก็รับรับเหมือนกับรับการสนับสนุนจากทั่วไปเลยค่ะ
พลาสเตอร์อะฮะครับ ครับ อืม
จากไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาหรือแม้กระทั่งบริษัทผลิตยาถ้าสนใจในโครงการก็เราก็จะรับสนับสนุน
อืม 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 นี่โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะ ที่เห็นได้ว่ารัฐบาลเขาทำโครงการยาแลกไข่
ค่ะ
ยาแลกไข่เนี่ยก็คือไปเอายาที่มันหมดอายุแล้ว แต่ว่าเจ้าของยายังเก็บรักษาเอาไว้อยู่ เพราะเห็นว่ามันคือยา
ใช่
ไม่รู้ว่ามัน มัน expire เมื่อไหร่ มันก็คือเก็บใส่ตู้ยาเก็บไว้
ใช่
แต่ว่าพอหยิบมาอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่ายาชนิดนี้เนี่ยเอาไปรักษาโรคอะไรบ้าง
ใช่
หรือว่ายี่ห้อของยามันคือยาอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเขาถึงมีโครงการยาแลกไข่
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโครงการบุญช่วยลงไปทำโครงการนี้ถือได้ว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่จะให้เด็กรับรู้ว่ายานี้มันคือยาอะไร ยาเบื้องต้นยาสามัญนะ มันหมดอายุเมื่อไหร่ และการเก็บในอุณหภูมิอย่างไร เก็บไว้ที่ไหน
แล้วเป็นประโยชน์กับการเวลากลับบ้านด้วยค่ะ
ก็ อืม ครับ เนื่องจากว่าเวลาเขากลับไปครอบครัวสู่ครอบครัวของเขาแล้ว เขายังจะนำความรู้ที่เขาได้รับการอบรมจากเราเนี่ยไปบอกคุณพ่อคุณแม่เขาว่ายานี่หมดอายุแล้วนะ
ใช่
เอาไปแลกไข่
ใช่
ที่เจ้าหน้าที่เข้ามาแลกอยู่หน้าบ้าน อย่าไปเสียดาย อย่าไปห่วงอะไรอีกนะ นี่คือโครงการคุณหมอตัวน้อย คิดว่าจะทำหลายจังหวัดไหมหรือครบทุกจังหวัดเลย
คือตอนแรกต้องลองก่อนเพราะว่าบุญช่วยเราจะพยายามไปช้าๆแต่มั่นคงค่ะ
อืม ครับ
เราก็จะทำในพื้นที่ที่เราเคยทำอย่างเช่นที่นราธิวาสหรืออะไรแต่คือเราจะเป็นลักษณะของการปรึกษา
อืม อืม
อ่าหน่วยความมันอ่าแน่นอนโรงเรียนแรกเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดว่าห้องพยาบาลน้องคือห้องเก็บของค่ะใช่นี่คือเริ่มต้นไอเดียมาจากที่นี่เพราะฉะนั้นที่นี่ต้องทำให้ที่แรกเลย
โคเคียนเมื่อกี้แหละ โรงเรียนนี้แหละ อ๋อเก็บของ ครับ อืม
เราเหมือนรักที่นี่มากเหมือนบ้านเราเลย
เป็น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 ห้องยาตัวอย่างเลยอืมคือที่โคเคียนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ เราก็จะเหมือนกับเหมือนอาจจะทำหนังสือหรือว่าแจ้งจริงๆด้วยความโชคดีอย่างที่บอกอาจจะรู้จักเพื่อนเยอะในพื้นที่อะค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
อ่าพื้นที่ไหนมีโรงเรียนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างแรกๆคงจะเป็นสามจังหวัดก่อน
อืม อืม อืม
เพราะด้วยความ คุ้นชินกับพื้นที่ค่ะ
อืม แล้วไม่ไปที่มอแกนอีกอะ
อ๋อมอร์แกนแน่นอน
ศูนย์ศูนย์การเรียนรู้ของมอแกนน่าจะมีห้องพยาบาลสักห้องหนึ่ง ซึ่งสร้างอุปถัมภ์โดยโครงการบัณฑิตอาสาบุญช่วย
เคยคุยกับน้องที่เป็นคุณหมอค่ะที่ไปไปเป็นอาสาสมัครที่หมู่บ้านมอร์แกนด้วยกันก็คือเขามีนะคะศูนย์สาธารณสุขของเขาแต่เพียงแต่ว่าเขาขาดบุคลากรค่ะ
<chuckles> ครับ อืมๆ ครับ อา อ๋อ อืม อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะแต่ว่าส่วนใหญ่ปกติถ้าเขาเจ็บป่วยเขาจะอาศัยทหารเรือนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากก็คือไปหาทหารเรือเพื่อขอยาค่ะ
อืมพามาส่ง อ๋อ
แต่คือทหารเรือเขาก็จะมีเขาเรียกทหารว่าอะไรนะคะเสนาเสนารักษ์ไม่แน่ใจอ่าใช่ค่ะ
เสนารักษ์เสนารักษ์ประจำเรือ
ก็จะช่วยใช่ค่ะประจำอยู่ที่เกาะเลยค่ะ
อ๋อ อยู่ที่เกาะเลย
เพราะว่าที่เกาะจะมีหน่วยทหารเรือชื่อย่อเขาเรียกนรพซึ่งเอ๋ไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มนี่คืออะไร
เออ ๆ ๆ ครับ
แล้วก็จะเหมือนกับมีมีหมอมีหมอหนึ่งคนของทหารนะคะซึ่งก็จะช่วยได้แต่คือมันลำบากในการที่การเดินทางจากหมู่บ้านเนี่ยมามาที่ฐานเนี่ยจะต้องใช้เรือหัวโทงอะค่ะมาตัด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 มาอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าที่หมู่บ้านสามารถที่จะดูแลกันในเบื้องต้นนะคะได้
อือ ๆ ๆ อืม อืมอืม
น่าจะเป็นการดี
อืม
ซึ่งก็เป็นโครงการคิดว่าถ้าถ้าในสามจังหวัดเราโอเคแล้วแล้วก็
อืม
มีผู้สนับสนุนเพียงพอที่สามารถแบ่งปันคนอื่นได้เราก็จะทำต่อค่ะ
อืม น่าจะนำแพทย์อาสา อาสาสมัครซึ่งเป็นเพื่อน ๆ ที่เคยเรียนแพทย์หรือจบแพทย์ด้วยกันหรือว่าเป็นเภสัชกร
ใช่ใช่ค่ะ
มีหมอฟันที่เป็นเพื่อนของน้องเอ๋นี่ไปสัก สอง วัน สาม วันนี่ก็จะ โอ้โฮ จะเป็นประโยชน์ยิ่งเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าถือได้ว่าตั้งใจเดินมาทางนี้แล้วนี่ก็เดินให้มันตลอดรอดฝั่ง ถือว่าทางการทำความดีนี้ไม่มีใครมาหวงห้ามนะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ไม่มีใครมาขีดเส้นกั้นว่าตรงนี้คุณอย่าไปทำนะ ทำได้ตลอด
แม่บอกทำดีต้องหน้าด้านค่ะ
อืม <chuckles>
<laughs> ทำดีต้องหน้าด้านแล้วก็ต้องรู้จักอวดดีด้วยค่ะหมายถึงคนเราชอบชอบอวดในสิ่งที่เราว่าเจ๋งแต่จริงมันคือการทำผิดแหกกฎถ้าเราปรับใหม่เป็นมีนิสัยอวดดีคือเอาความดีมาอวดกันเนี่ย
ครับ อืมครับ อืม อืม
มันจะดีมากค่ะ
มันจะเป็นประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมด้วยเอามาอวด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาสิ่งดี ๆ อย่างนี้มาอวดเนี่ย
เอามาอวดเธออยากทำอยากอวดเต็มที่แต่ทำ
อืม แล้วมันจะเป็นประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
นอก นอกจากโครงการคุณหมอตัวน้อยที่เข้าไปในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว ถ้าเราหากว่าขีดเส้นตรงย้อนกลับไปในภาคเหนือ จากใต้สู่เหนืออีกเนี่ย มีโครงการบุญช่วยมาแต่ดั้งแต่เดิม หรือว่ามีพื้นฐานอย่างไรบ้างในโครงการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่
อ๋อ
ที่ภาคเหนือครับ
เอกเคยทำงานค่ะทำงานในองค์กร
อืม
international ค่ะเป็นเป็นคล้ายๆเป็น
อืม
เอ็น จี โอ ดูแลผู้อพยพที่แม่เสลียงกับสบเมยทำงานกับเหมือนกับได้รับเงินจาก
ครับ อืม
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ สำนักข้าหลวงใหญ่
อืม ครับ
ก็คือดูแลผู้อพยพแล้วมันทำให้เราเห็นสภาพความเปลี่ยนแปลงในนั้นหรือว่าความเป็นอยู่ของคนไทย
อืม อืม ครับ
อาจจะเป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนอย่างเช่นในคดีบางคดีอะค่ะ
อืม อืม ครับ
อ่ะเกี่ยวกับอย่างเอเนี่ยคือเอปริญญาตรีเอจบนิติศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนที่ไปทำงานที่แม่ฮ่องสอนเราทำงานคือเป็นเจ้าหน้าที่กฎหมายประจำศูนย์อพยพ
อืม อืมเป็นด้านกฎหมายครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเหมือนกับการประสานงานอยู่แล้วเป็นปกติกับตำรวจ
ครับ
เราก็เลยบางครั้งด้วยความที่ตำรวจอาจจะมองไม่เห็นค่ะว่าเอ๊ะมีคดีต่างด้าวมาเราจะหาใครดีที่จะมาช่วยก็จะโทรมาคุณเอ๋เดี๋ยวมาช่วยพี่หน่อยที่โรงพักมีต่างด้าวอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือนกับคอยช่วยอย่างเช่นจัดหาล่ามหรือว่า
อืม อือ ๆ ๆครับ อืม อืม อืม
ไปดูแลเขาในส่วนที่พอจะดูแลได้หรือว่าอธิบายเรื่องกฎหมายให้เขาเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อันนั้นคือในในเริ่มต้นที่เราลองทำแล้วมันทำให้เราเห็นว่ายังมีคนอีกเยอะค่ะมันไม่ใช่แค่ภาคใต้ไม่ใช่แค่สามจังหวัดนะคะ
อืม อืม
เมืองไทยเราตัวเราเองอาจจะนอนนอนอุ่นกินอิ่ม
อืม
แต่จริงๆแล้วยังมีคนที่นอนหนาว
อืม
ท้องร้อง
อืมหิวโหย
ยังมีอีกเยอะ
ยังมีอีกเยอะ
ใช่ค่ะ ยังมีอีกเยอะ
อืม ส่วนใหญ่ที่คุณเอ๋ไปดูแล หรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เข้าไปช่วยเหลือในแม่สะเรียงที่สบเมยหรืออะไรเนี่ยนะเป็น
ใช่ค่ะ
เป็น เป็นพม่าหรือว่าเป็น
เป็นกะเหรี่ยงค่ะ
ที่อพยพเป็นชาวกะเหรี่ยง
เป็นชาวกะเหรี่ยง
ครับ
ที่อพยพ
อืม ครับ
ตอนแรกจากจากการสู้รบอะค่ะจากพม่า
อืม มันเกิดสงครามขึ้น
ใช่ค่ะณเวลานั้นใช่หนีข้ามมา
แล้วก็หนีข้ามมาแต่พอสงครามเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่อยากกลับไป
ก็ใจนึงก็คงอยากกลับอะค่ะแต่ว่ากลับไปที่ดินเดิมอยู่ไหนล่ะอะไรเงี้ยมันมันจะมีคำถามอีกเยอะค่ะเตรียมความพร้อมแล้วก็
อืม อืม อืม
ด้วยว่าอย่างหนึ่งคืออาจจะถ้ามุมนึงนะคะอันนี้ส่วนตัวว่า
อืม ครับ
ถ้าเป็นคนไทยน่าจะสบายกว่า
อืม
เขาก็เหมือนกับอยากที่จะอยู่แล้วเพื่อที่จะเป็นคนไทยซึ่งเราก็พยายามบอกเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ก็แสดงว่าเขาต้องการที่จะเป็นคนไทยแหละ คนกะเหรี่ยงเหล่านี้อยากจะได้สัญชาติไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีบัตรประชาชน
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าก็อย่างว่ามันมีกฎหมายมีอะไรหลายอย่างค่ะแล้วการที่มาอยู่ของผู้อพยพจริงๆแล้ว
อืม ครับ
เอ่อเราแค่กันพื้นที่ส่วนหนึ่งให้เท่านั้น
อืม
เพราะถ้าออกมานอกเขตที่เรากำหนดให้ก็ถือว่าผิดกฎหมายแล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเขาก็อยู่อย่างเหมือนเอาง่ายๆก็เหมือนกับก็ไม่ได้ถูกกฎหมายค่ะแค่อนุโลมชั่วคราว
ครับ อืม ให้อยู่ได้
ให้อยู่ได้ค่ะแต่ก็มีความช่วยเหลือของ
อืมๆ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ว่าเอ้ยถ้าไม่อยากกลับบ้าน
ครับ
ไปประเทศที่สามไหม
อืมต้องถามความสมัครใจแล้วมีไหม?
ก็จะมี ต้องถามความสมัครใจค่ะ มีค่ะก็มีคนที่สมัครในทุกๆตลอดเวลาเนี่ยเขาก็จะมีการมานั่งรับสมัครว่ามีอเมริกาเปิดนะคุณจะไปประเทศอเมริกาไหมหรือว่าคุณจะไปแคนาดาไหม
ครับ อืม อืม อืม
จะมี
ถ้าหากว่าอยากจะไปก็มาลงชื่อจองสิทธิ์ไว้
ใช่แล้วก็จะมีการสัมภาษณ์ตรวจร่างกายมีตามตามกระบวนการที่
อืม อืม
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เขากำหนดไว้อยู่แล้วอะค่ะ
อืม ต้องไม่มีโรค ร่างกายแข็งแรง อเมริกายินดีรับ ถ้ามีโรคคุณก็อยู่เมืองไทยต่อไป
ใช่ ก็อาจจะป่วยบางอย่างไปได้แต่ป่วยบางอย่างอาจจะไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อ๋อ อืม นานไหมที่ไปช่วยเหลือชาวกะเหรี่ยงอพยพในนามของ ยู เอช ซี อาร์
ถ้าถ้าตอนที่ทำงานได้เงินเดือนจริงๆจริงๆแค่ปีเดียวเองค่ะแต่ว่าอยู่ต่อ
ครับ อาสาสมัครที่ไม่ ที่ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเนี่ย
อยู่ต่อก็อยู่ก็เกือบสองปีค่ะอยู่สนุก
อืม สองปี
สนุกค่ะ
อืม ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยนะ
ที่แม่ฮ่องสอนค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเรื่องของการจิตใจการช่วยเหลือนี่มันมีมาแต่ดั้งแต่เดิม แล้วก็มันก็คงจะฝังอยู่ในจิตสำนึกตลอดไป
ใช่
อยู่ที่แม่ฮ่องสอนก็ยังช่วยเด็ก ๆ ได้ไหม?
ช่วยค่ะเพราะว่าว่างๆก็ไปที่โรงเรียนค่ะ
อืม
ไปสอนหนังสือเด็ก
ครับ
สอนภาษาอังกฤษบ้างอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งมากแต่คือเอ่อ A B C อย่างเงี้ยสอนเด็กๆค่ะ
อืม อืม
ไปสอนเด็กๆแล้วก็บางทีเราเราเป็นเรานับถือพุทธก็จริงแต่ว่ามีเพื่อนทุกศาสนาเลยบางทีคริสต์อะค่ะ
ครับ อืม อืม
น่ารักมากนะคะที่โบสถ์เขาจะมีสอนหนังสือใช่ไหมคะวันวันอาทิตย์ที่เขาไม่มีเข้าโบสถ์กัน
ครับ อ๋อครับ อือๆ
บางทีเราก็ไปไปไปอยู่กับเขาไปร่วมกันกับเขาอะไรเงี้ยค่ะไปช่วย
อืม อืม ๆก็รู้สึกสบายใจ
มีความสุขค่ะ
อืม
มี <laughs> ความสุข
อืม ขึ้นไปอยู่ในนั้น หมายถึงว่า ป เราไปอยู่ใน ในค่ายที่เขาอพยพเลย หรือว่าเราไปอยู่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ ที่ไปตั้งสำนักงานยู
อ๋อ
เอ็น เอช ซี อาร์
คือในศูนย์อพยพเราไม่สามารถจะไปอยู่ตลอดได้ค่ะเพราะว่ากระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้กำหนดเราจะต้องขออนุญาตในการเข้าและออกค่ะ
ครับอืม อืม
แล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพักค้างคืนในนั้น
อืม
เราจะต้องออกมาอยู่ข้างนอก
คือไปดูแลไปช่วยเหลือเขาเราต้องเดินกลับออกมา
ใช่ค่ะแต่ต้องออกมาใช่เดินทางกลับออกมาเพื่อที่จะค้างคืนข้างนอก
อืม อืม ทุกวัน